คุณผู้ชมครับ วันนี้มาดูครับผมการต่อประกบไม้ครับผมนะ แบบแข็งแรงมากเลยครับผมดูนะ โอ้โหใช้น็อตทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะครับผมนะ6ตัวเลยครับ6ตัวนะ ดูครับผมนะ ก่อนอื่นต้องใส่ไม้เท่ากันกับให้ขนาดเท่ากันก่อนนะครับผมนะ ใส่ไม้ทางขนาดเท่ากันก่อนครับผมแล้วก็ถึงจะแล้วก็ใช้ไม้อีกตัวด้านนี้ครับผมนะ ประกบ ครับผมนะ ประกบเลยครับผมนะนี่ครับผมใส่น็อต3ตัวนะครับผมนะ1 2 3ครับผมนะ ด้านละ3ตัวครับผมนะประกบไม้ด้านนี้เลยครับผมนะ ตรงกลางนี่เห็นไหมครับมันเชื่อมต่อกันอยู่นะ ประกบครับผมนะ ประกบไม้ลูกระนาดใช่ไหมเนี่ย ครับผมนะโอ้โหประกบไม้ ลูกระนาดครับผมนะเพื่อวาง พื้นเพ พื้นบ้านชั้น2นะครับผมนะตัวนี้ครับผมนะ นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมนะน็อต ตัวใหญ่มากเลยครับ ดูครับผมนะการประกบไม้ครับผมดูนะ ด้านนี้จะสะท้อนแสงนิดนึงครับผมมันไม่ชัดนะเนี่ยดูครับผม น็อต6ตัวครับ6ตัวเป็นอย่างน้อยครับผมนะดูด้านนี้ครับผมด้านนี้ ครับผม เนี่ย น็อต6ตัวครับผม นี่คือการประกบไม้นะครับผมนะ ดูด้านนี้ครับด้านนี้ เพราะว่าไม้ไม่พอยาวต้องประกบต่อครับผมนะเพราะว่ารื้อจากบ้านเก่ามาครับเนี่ยหลังนี้ครับผมนะ รื้อไม้จากบ้านเก่ามาครับผมนี่ข้างล่างที่วางเต็มมาเลยอันนี้ดูครับผมนะ ครับผมการประกบไม้นะ ครับผมนะ โอ้นี่ไม้หลุมพอหรือไม้อะไรเนี่ย แข็งมากเลยนะดูครับผมนะการประกบไม้ครับผม นะ
น็อตมันต้องใช้แบบน็อตอย่างนี้เลย
โอ้น็อตใหญ่มากเลยครับผมนะ จับได้ละ3ตัวเลยครับผมนะ ไม้ที่ประกบใช้ยาวประมาณเมตรนึงเนี่ยใช่ไหมเมตรได้ไหมนี่
1 เมตรครับ
โอ้ไม้ประกบใช้ความยาว1 เมตรเลยครับผมนะ ครับผมนะ มีการบากหัวไม้เพื่อความสวยงามใช่ไหมเนี่ยหรือว่าไงเนี่ย บาก45 องศาเพื่ออะไรเนี่ย ความสวยงาม
การต่อที่แบบสวยงามขึ้น
อ๋อเพื่อความสวยงามนะครับผมเนี่ยการบากไม้หัวไม้ด้วยนะครับผมนะ ผมนะเพราะว่ารื้อจากบ้านไม้เก่ามาครับผมนะ ประกบไม้ เดี๋ยวดูการประกบไม้ครับผมนะ ประกบไม้โอ้เกือบทุกตัวเลยครับผมนะ ครับสำหรับการประกบไม้เท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผม
งานมันยังน้อยอยู่